เอาละครับพี่น้องครับสวัสดีพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงสาวชนคนขายไกลทุกท่านนะครับ <coughs> มาพี่น้องมานี่อีกมือหนึ่งกับ channel บ่าวหยองสล็อตนะครับเอาละครับพี่น้องอ่ะอันดับแรกนะครับไปที่เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องเด้อนะครับสิขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับเอาละพี่น้องมามื้อนี้ ลองมาอยู่กันนะครับคลีโอพัตราตกดำดีเป็นนายช่วงนี้ เอ้าเดี๋ยวมาลองเบิ่งกันนะว่าคลีโอสิมาบ่นะช่วงนี้นะ <coughs> นะพี่น้องอ่ะเริ่มกันได้ดีกว่าโอ้ยไปบ่เป็นเลยบัดนี้ไปบ่เป็นเนื่องจากตกดำคลีโอมาดนมากพี่น้องสามมือเลยแล้ว <coughs> นะหมดไปประมาณเกือบหมื่นแล้วกับคลีโอเอาละพี่น้องนะมื้อนี้เฮามากับทุนพันหาพี่น้องทุนพันหาตามหารักแท้ว่าซ่านมีงบพันหาครับอยากตามหารักแท้โอ้ยมาร่องเบิ่งกันนะจังไหนดีเฮาร่องไปกันได้ปะอ่ะเดี๋ยวร่องเบิ่งรอบแรกไม่พันหาเอาแบบเบิ่มเบิ่มไปก่อนเลย <coughs> มาบัดนี้ scatter สามโตคือเก่าพี่น้องบ่ต้องรุ่นบ่ต้องหยังซ้ำเก่านะเอาจังซี่ดีกว่ารอบแรกขอร่องไปก่อนเริ่มที่ดีต้องเริ่มด้วยสระเอพี่น้องกดไปก่อนรอบแรกไม่แรกเอ้า <coughs> มาระบาดนี้เอาไหลต่อเก็บคูณพอจะคูณห่ากันนะดอกแรกนะโอเคไหลไปต่อคูณสิบก็ได้ขอคูณสิบเลยก็ได้สัตว์โอเคไหลไปต่อขออีกได้บ่อีกได้บ่เอ้าอีกได้บ่โอ้ขี้อาเปิดมาดอกขี้อาอย่างครีโอเปิดมาดอกแรกพี่น้องคูณเจ็ดขอคูณสิบอืมเนาะหยุดแล้วพี่น้องหมดเท่านั้นเอาละสิบห้าคูณแปดสิบห้าโตคูณแปดเอาเรื่องอยู่พี่น้องไม่แรกใส่ได้อยู่นะอ่ะถือว่าไม่ได้ดีพี่น้องถือว่าไม่ได้ดีนี่คลีโอเนาะคือมาตันคือมันโอ้ยไปบ่ถึกเลยบัดนี้เอ้ยเนาะหมุนไปเรื่อยๆพี่น้องเบิ่งยอดพันสองพี่น้องเอาละขาดอีกแค่สามร้อยพี่น้องกับอีกเก้าเทื่ออีหยังสิมาอีกบ่โอ้ย scatter สองตัวนะแล้วมันสิได้หยังอีกตัวหนึ่งหางมันลงมาแล้วพี่น้องว่างั้นมันบ่ให้แมมไรแมมโอเคไรแมมเอียดพี่น้องคูณสิบบัดนี้โอเคได้แค่คูณสิบห้าร้อยยี่สิบบาทดอกนี้ <coughs> หมาดข้อใส่เทื่อหนึ่งเอาละกำไรมาแล้วพี่น้องกำไรสองร้อยยี่สิบแล้วไปกันต่อสิบไรบ่โอ้โหสิบกับบ่ไรพี่น้องอ่ะยังไงมาหาโตโอเคหนึ่งร้อยสิบเอ็ดบาทหนึ่งร้อยสิบบาทเอ้าไปกันต่อพี่น้องอีกหกเทื่อเก้ากับตาเทพโอ้ยบ่ไรตาเทพแจ็คกับบ่ไร สิบไหลบ่สิบไหลอยู่อ้าวละพี่น้องเก็บคูณไปก่อนวันนี้ โอ้โห ก็ได้ซ้ำนั่นพี่น้อง ร้อยซาวบัดนี้ มาอีกนะตัวคูณสิบไหลโอ้โห อีกสองเทือ เอาละตัวนี้สวยงาม นกไม้นกไม้บินเจอเจอนี้ไปเรื่อยๆขออีกขออีกขออีกเบิ่มเบิ่มกันนะ ไหลไปไหลไปไกลๆ ไหลไปไกลๆกันนะโอ้ยสิบสามตัวพี่น้อง หนึ่งร้อยสี่บาทคูณสิบหกดอกนี่ เฮ้ย มาดีอยู่นะขนาดว่าหมุนนะพี่น้อง อุ้ยนี่ว่าหมุนเลยนะ โอ้โหพี่น้องเอาเรื่องเอาเรื่อง เลยเหลืออีกเทือหนึ่งพร้อมเฮาเหลือให้รุ่นอีกเทือหนึ่งเอาบัดนี้ <coughs> พันหกร้อยหกสิบสี่บาทเฮ้ย เอาเรื่องแล้วนะ เฮ้ยกำไรเครื่องหนึ่งแล้วนะ พอเศร้าเหรอดิ เอาไหลอุ้ยไหลสวยพร้อมไหลอีก โอ้ย scatter บัดนี้มาขัดลาบครับ อ้ายเนาะได้สองตัวสำนันละพี่น้องบ่มีฟรีในฟรีดอกเกมนี้ โอ้ยแต่หาสิบสี่คูณสิบเก้าพี่น้อง เอ้ย มันก็ยังเบิ่มอยู่ ไอ้เว้าอีหลีก็ยังเบิ่มอยู่ โอ้ยบัดนี้เอาล่ะ พันยี่สิบหกบาทพี่น้องเฮ้ย เฮ้ยกำไรสามพันหนึ่งนะ นี่ขนาดว่าหมุนเลยนะพี่น้อง <coughs> รับรางวัล เฮ้ย เอาละพี่น้อง บ่าวหยองว่า บ่าวหยองสิพ่อซ้ำนี่ดีกว่าพี่น้อง นะเดี๋ยวไว้ร้องกันใหม่เนาะ มืออื่นมือหน้านะพี่น้องนะครับนะ เอาละครับเอาทุนมาพันหาเนาะไม่เดียวพี่น้องไม่พันหาไม่เดียวกำไร สี่พันหกร้อยสี่สิบบาทว่าซ่านบ่เป็นกำไรด้วย ได้ทั้งหมด กำไรทั้งหมดนี่ สามพันหนึ่งร้อยสี่สิบบาทโอ้บ่ธรรมดานะพี่น้อง สี่นาทีไม่เดียวพี่น้องเอาละพี่น้อง นะเดี๋ยวจะมาหมุนกันไหม เอาละครับพี่น้องนะครับสุดท้ายนี่นะครับใครที่มาคลิปนี้นะครับพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวหยองเด้อพี่น้องนะครับบ่าวหยองต้องการกำลังใจจากพี่น้องอย่างหลายนะครับนะสิได้มากดให้กันเบิ่งอีกเนาะพี่น้องนะครับ อ่ะพี่น้องเราพ้อกันใหม่กับ channel บ่าวหยองสล็อตนะครับซุมื้อหกโมงแลงที่ channel บ่าวหยองสล็อตครับหันไผอยากเจอบ่าวหยองแบบเล่นให้เบิ่งสดๆเนาะพี่น้องนะครับกลับไปเบิ่งกันได้ที่ channel บักคำผลาญสล็อตนะครับพี่น้องซุมื้อคือกันพี่น้องประมาณสองทุ่มสี่สิบห้าฮอดห้าทุ่มนะครับ นะพี่น้องแล้วก็ไปเบิ่งไปเม่นไปแชร์ไปคุยกันได้นะครับในแชทนะครับ นะในไลฟ์นะพี่น้องเอาละครับอ่ะ แล้วไปพ้อกันใหม่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับแล้วไปพ้อกันใหม่นะครับพี่น้องสวัสดีครับ บ๊ายบาย